ลองนึกภาพว่าอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า ห้องปฏิบัติการของกองทัพเงียบผิดปกติ แล้วโทรศัพท์สายตรงก็ดังขึ้น ข้อความสั้นๆ ไม่กี่คำทำให้ทั้งระบบสะดุด การส่งอะไหล่ถูกระงับ การอัปเดตถูกปิด กุญแจดิจิทัลถูกเพิกถอน หน้าจอที่เคยสว่างกลับดับสนิท เครื่องบินที่คุณเชื่อมั่นไม่ใช่เครื่องบินอีกต่อไป มันเป็นโลหะนิ่งๆ ที่จอดรอคำสั่ง ที่ไม่มีวันมาถึง รถถังใหม่เอี่ยม กลายเป็นยักษ์เหล็กที่ขยับไม่ได้ เพราะชิ้นส่วนเล็กๆ ชิ้นเดียวหาไม่เจอ และที่โหดที่สุดคือ คุณมีงบ มีคน มีความตั้งใจ แต่คุณไม่มีสิทธิ์เปิดสวิตช์ของตัวเอง นี่ไม่ใช่นิยาย นี่คือบทเรียนที่ประเทศหนึ่งถูกบังคับให้เรียนซ้ำมานานกว่า สี่สิบ ปี อิหร่านไม่ได้ส่งอาวุธมาให้ไทย เขาส่งคำเตือนว่า ของแพงไม่ใช่ความปลอดภัย หากซ่อมเองไม่ได้ ผลิตเองไม่ได้ และใช้งานเองไม่ได้ แล้ววันที่โลกบีบให้เลือกข้าง ใครกันที่ถือกุญแจชีวิตของเราอยู่ สัญญาณที่อิหร่านส่งมาถึงไทย ไม่ได้มาในรูปจดหมายทูต ไม่ได้มาในรูปถ้อยแถลงบนเวทีโลก แต่มาในรูปของความจริงที่โหดที่สุด ความจริงของประเทศที่เคยถูกปิดประตูทุกบาน แล้วต้องหายใจต่อให้ได้ด้วยตัวเอง โลกวันนี้กำลังเปลี่ยนกติกาเร็วกว่าที่หลายคนคิด และการคว่ำบาตรไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอีกต่อไป มันคืออาวุธแบบใหม่ที่ยิงได้โดยไม่ต้องลั่นไก แค่ตัดการเงิน ตัดประกันภัย ตัดการขนส่ง ตัดอะไหล่ ตัดซอฟต์แวร์ ตัดการฝึก แล้วกองทัพที่ดูทันสมัยก็อาจกลายเป็นกองทัพที่ขยับไม่ได้ภายในไม่กี่สัปดาห์ ทำไมเรื่องนี้ถึงโยงมาถึงไทย เพราะไทยคือประเทศขนาดกลางที่อยู่กลางกระแสแรงของมหาอำนาจ เราอาจไม่ใช่เป้าหมายใหญ่ที่ใครต้องทำลายก่อน แต่เราเป็นตัวแปรที่หลายฝ่ายอยากดึงไปอยู่ข้างตัว และนั่นคือจุดอันตรายที่สุด เมื่อโลกเริ่มแตกขั้ว ประเทศที่เคยเดินสายกลาง อาจถูกบังคับให้เลือกข้างแบบที่ไม่เคยต้องเลือก หลายคนอาจคิดว่าไทยปลอดภัย เพราะเราไม่ได้ซื้อจากแหล่งเดียว เรามีระบบจากหลายฝ่าย มีอำนาจต่อรองบางอย่าง แต่บทเรียนของอิหร่านบอกว่า การกระจายแหล่งซื้อ ไม่ได้แปลว่ากระจายความเสี่ยงทั้งหมด ถ้าหัวใจของระบบยังอยู่ในมือคนอื่น ถ้ารหัสผ่าน ใบอนุญาต เซิร์ฟเวอร์ หรือชิ้นส่วนวิกฤต ถูกผูกไว้กับกุญแจที่เราไม่ถือ ต่อให้เรามีของหลายยี่ห้อ หลายประเทศ มันก็ยังมีปุ่มปิด ที่ทำให้ทุกอย่างหยุดพร้อมกันได้ คำเตือนจึงไม่ใช่การข่มขู่ แต่มันคือการชี้ให้เห็นว่า ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ราคา แต่อยู่ที่ความสามารถในการยืนอยู่ได้ เมื่อทุกประตูถูกปิด และเมื่อวันนั้นมาถึง มันจะมาเร็วมากเร็วกว่าที่เราคิดเสมอ ถ้าคุณอยากเห็นกับดักของของแพงให้ชัดที่สุด คุณต้องย้อนกลับไปไกลกว่าข่าวรายวัน ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ก่อนการปฏิวัติ อิหร่านเคยเป็นลูกค้าคนสำคัญของสหรัฐ เขาซื้ออาวุธที่ล้ำยุคที่สุดในยุคนั้น และหนึ่งในสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดคือ เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบสี่ มันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือความมั่นใจว่าอิหร่านมีเกราะที่แตะต้องยาก มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า และมีพันธมิตรที่แข็งแรงพอจะค้ำโลกไว้ข้างหลัง แต่แล้วคืนหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยน ความสัมพันธ์ถูกตัด การคว่ำบาตรเริ่มทำงานแบบเงียบๆ แต่โหดร้ายกว่าระเบิด เพราะมันไม่ต้องทำให้คุณพังในทันที มันแค่ทำให้คุณค่อยๆ หมดแรง คู่มือที่เคยส่งมาตามกำหนดหยุดมา ทีมช่างจากผู้ผลิตหายไป การฝึกและการทดสอบถูกตัดออกจากระบบสนับสนุน และสิ่งที่คนมองข้ามมากที่สุดคือ ซอฟต์แวร์และชิ้นส่วนสำคัญบางอย่างถูกผูกไว้กับแหล่งที่อิหร่านเข้าถึงไม่ได้อีกต่อไป ผลลัพธ์คือ ภายในโรงเก็บที่เคยเต็มไปด้วยความภูมิใจ เครื่องบินที่แพงที่สุดกลับกลายเป็นภาระที่แพงที่สุด บางลำต้องถูกถอดชิ้นส่วนเพื่อเอาไปให้อีกลำบินได้ เขาเรียกสิ่งนี้ว่า การกินกันเองของอาวุธ คุณซื้อมาด้วยความหวัง แต่คุณต้องทำลายของตัวเอง เพื่อยื้อให้ความสามารถเหลือเพียงบางส่วน และเมื่อเวลาผ่านไป อะไหล่ที่ควรหาได้ง่าย กลายเป็นของหายากที่ต้องวิ่งหาในตลาดมืด ราคาแพงกว่าเดิมหลายเท่า แถมไม่มีใครรับประกันว่าใช้ได้จริง บางครั้งได้ของปลอม บางครั้งได้ของที่เสื่อมสภาพ บางครั้งได้ของที่ใช้งานได้แค่ชั่วคราว แล้วก็กลับมาพังเหมือนเดิม บทเรียนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำให้อิหร่านเข้าใจอย่างเจ็บปวดว่า ความทันสมัยที่ไม่ได้อยู่ในมือเรา คือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ศัตรูไม่จำเป็นต้องยิงเครื่องบินให้ตก เขาแค่ทำให้มันบินไม่ขึ้นก็พอ และนั่นแหละ คือแก่นของคำเตือนที่หันมาถึงไทยในวันนี้ จุดอ่อนที่อิหร่านพยายามชี้ให้เราเห็น ไม่ได้อยู่ที่แนวหน้า ไม่ได้อยู่ที่จำนวนรถถังหรือจำนวนเครื่องบิน แต่มันอยู่ในสิ่งที่คนมักมองข้าม เพราะมันไม่ได้ดูเท่ ไม่ได้ถูกโชว์ในงานสวนสนาม และไม่ถูกพูดถึงในโฆษณาจัดซื้อ แต่มันคือเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงอาวุธทุกชิ้นให้ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเส้นเลือดถูกบีบ ต่อให้คุณมีของดีแค่ไหน มันก็กลายเป็นของที่นอนเฉยๆในคลังได้ทันที อย่างแรกคือโซ่อุปทานอะไหล่ อาวุธยุคใหม่ไม่ได้พังทีละก้อนใหญ่ มันพังด้วยชิ้นส่วนเล็กๆที่ต้องตรงรุ่น ตรงล็อต ตรงมาตรฐาน แค่ขาดซีลชิ้นเดียว ขาดแผงวงจรแผ่นเดียว ขาดเซ็นเซอร์ตัวเดียว ระบบทั้งชุดก็ถูกสั่งหยุดทันที และในโลกที่การขนส่งถูกตัด ท่าเรือถูกตรวจเข้ม ประกันภัยไม่รับ บริษัทขนส่งกลัวโดนลงโทษ อะไหล่จะไม่มา แม้คุณมีเงินพร้อมจ่าย เพราะเงินไม่ใช่คำตอบ เมื่อกติกาถูกเปลี่ยนให้การส่งของกลายเป็นความผิด อย่างที่สองคือซอฟต์แวร์และข้อมูล หลายระบบไม่ได้จบที่การมีตัวถังหรือเครื่องยนต์ แต่มันต้องใช้กุญแจดิจิทัล ต้องต่อกับเซิร์ฟเวอร์ ต้องรับการอัปเดต ต้องมีใบอนุญาต ต้องมีรหัสที่ผู้ผลิตถืออยู่ ถ้าวันหนึ่งเขาปิดกั้น หรือมีประตูหลังที่ฝังมาตั้งแต่โรงงาน คุณอาจไม่รู้จนถึงวันที่ต้องใช้จริง ศัตรูไม่ต้องทำลายตัวถัง เขาแค่ทำให้หน้าจอดับ ทำให้ระบบนำทางเพี้ยน ทำให้เรดาร์มองไม่เห็น หรือทำให้การสื่อสารล่ม แล้วความทันสมัยของคุณก็กลายเป็นความสับสนของคุณเอง ที่น่ากลัวคือคุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครถือปุ่มปิดนั้นอยู่ และมันถูกออกแบบให้ใช้งานได้เมื่อเขาต้องการ ไม่ใช่เมื่อคุณต้องการ อย่างที่ สาม คือความรู้ การซ่อมและการฝึก ถ้าคู่มือเชิงลึกอยู่ต่างประเทศ ถ้าการบำรุงระดับโรงงานต้องรอผู้เชี่ยวชาญจากผู้ขาย ถ้าการทดสอบต้องใช้เครื่องมือเฉพาะที่นำเข้า เวลาจะกลายเป็นศัตรูของคุณ ในภาวะวิกฤต กองทัพไม่ได้แพ้เพราะยิงไม่เก่ง แต่แพ้เพราะซ่อมไม่ทัน เพราะต่อให้คุณมีหน่วยรบพร้อมแค่ไหน ถ้าเครื่องมือบางชิ้นต้องนอนรอชิ้นส่วน รอคีย์ รอการอนุมัติ ทุกอย่างก็ช้ากว่าความจริงที่วิ่งมาหาเราเสมอ นี่คือเหตุผลที่อิหร่านบอกว่า ความมั่นคงไม่ได้เริ่มที่สนามรบ มันเริ่มที่การทำให้ไม่มีใครปิดสวิตช์ชีวิตของระบบได้ นอกจากเราเอง ถ้าคุณถามว่าทางรอดคืออะไร อิหร่านจะตอบแบบไม่อ้อมค้อมว่าทำให้กุญแจอยู่ในมือคุณให้มากที่สุด ความพึ่งพาตนเองไม่ใช่คำขวัญ ไม่ใช่การประกาศบนเวที แต่มันคือรายละเอียดเล็กๆ ที่เปลี่ยนชะตาในวันวิกฤต จุดเริ่มต้นไม่ใช่การฝันว่าจะผลิตทุกอย่างในประเทศในวันเดียว จุดเริ่มต้นคือการมองระบบของตัวเองแบบไม่หลอกตัวเอง แล้วแยกให้ชัดว่าอะไรคือชิ้นส่วนวิกฤต อะไรที่ถ้าขาดแล้วระบบหยุดภายในกี่วัน อะไรที่ทำให้เครื่องยนต์ติด อะไรที่ทำให้เรดาร์เห็น อะไรที่ทำให้การสื่อสารปลอดภัย เมื่อรู้จุดตายแล้ว ขั้นต่อมา คือ ยกระดับการซ่อมให้ลึกกว่าที่เคย ไม่ใช่ซ่อมแค่ระดับหน่วย แต่ต้องซ่อมระดับโรงงาน ซ่อมระดับชิ้นส่วน ซ่อมระดับแผงวงจร ต้องมีเครื่องมือทดสอบที่เป็นของเรา มีมาตรฐานตรวจรับที่เป็นของเรา และมีฐานข้อมูลความเสียหายที่สะสมเป็นทุน ไม่ใช่ความลับที่หายไปพร้อมคนไม่กี่คน จากนั้นคือการสร้างคลังสำรองที่ไม่ใช่แค่เก็บของ แต่คือเก็บความสามารถในการทำซ้ำ มีแบบพิมพ์ มีวัสดุ มีเครื่องจักร มีผู้ผลิตสำรองมากกว่าหนึ่งราย และมีช่องทางจัดหาที่ไม่พังพร้อมกันทั้งหมด ในโลกจริง บางชิ้นส่วนอาจต้องนำเข้า แต่คุณต้องทำให้การขาดนำเข้า ไม่เท่ากับการหยุดหายใจ และในยุคที่ซอฟต์แวร์เป็นหัวใจ คุณต้องทำให้ชั้นควบคุมสำคัญ อยู่ในอธิปไตยของเราเอง อย่างน้อยในส่วนที่เกี่ยวกับการยืนยันตัวตน การสื่อสาร การอัปเดต และการตรวจสอบความปลอดภัย ถ้าซอฟต์แวร์เป็นกล่องดำที่คุณแกะไม่ได้ คุณจะถูกบังคับให้กลับไปขอกุญแจตลอดชีวิต แต่ถ้าคุณออกแบบสถาปัตยกรรมให้เปิด เปลี่ยนโมดูลได้ ใช้มาตรฐานที่ไม่ล็อกผู้ใช้ คุณจะมีทางเลือก และทางเลือก คืออำนาจต่อรอง อีกเรื่องที่หลายคนไม่พูดตรงๆ คือ การสร้างคน โรงงานไม่มีค่า ถ้าไม่มีวิศวกรและช่างที่เข้าใจระบบจริง ต้องมีโครงการระยะยาวที่ไม่เปลี่ยนทุกปีตามการเมือง ดึงมหาวิทยาลัย ภาคเอกชน และช่างฝีมือเข้ามาอยู่ในวงจรเดียวกัน ตั้งศูนย์ซ่อมลึก ตั้งห้องทดลอง ตั้งระบบทดสอบที่ทำให้เรากล้าปรับปรุงของเราเอง ไม่ใช่กลัวผิดสัญญาจนต้องหยุดพัฒนา และเมื่อคุณซ่อมได้ลึกขึ้น ผลิตชิ้นส่วนวิกฤตได้มากขึ้น คุณจะซื้อได้น้อยลง แต่ใช้ได้นานขึ้น คุณจะไม่ต้องไล่ตามรุ่นใหม่ตลอดเวลา เพราะคุณทำให้ของที่มีอยู่ ใช้งานได้จริงในวันที่คนอื่นปิดประตูใส่คุณ นี่คือความมั่นคงแบบจับต้องได้ แต่มาจากการที่ไม่มีใครกดปุ่มหยุดชีวิตของระบบเราได้ง่ายๆอีกต่อไป อิหร่านมีบทเรียนอีกแบบที่ไม่ต้องใช้เงินมหาศาล แต่ต้องใช้สมองและความกล้าเปลี่ยนวิธีคิด เขามองว่าสนามรบยุคดาวเทียมและโดรนทำให้ทุกอย่างที่มองเห็นชัด กลายเป็นเป้าหมายที่ถูกทำลายได้ง่ายที่สุด ของใหญ่ ของแพง ที่ต้องจอดอยู่ที่เดิม มักถูกวัดผลด้วยความเร็วของนาทีแรก และถ้าคุณถูกบีบด้วยการคว่ำบาตรพร้อมกับความกดดันทางทหาร คุณจะพบว่าอาวุธที่ต้องรออะไหล่ข้ามทวีป คือความเสี่ยงซ้อนความเสี่ยง ทางเลือกของอิหร่าน คือสูตรที่เรียบง่าย แต่เปลี่ยนเกม ลงทุนน้อย แต่ทำให้คู่ต่อสู้ ต้องจ่ายแพงเพื่อป้องกัน เขาสร้างโดรนจำนวนมาก ใช้แนวคิดปริมาณสร้างแรงกดดัน เมื่ออาวุธชิ้นเล็ก กระจายได้เร็ว คู่ต่อสู้ต้องเปิดเรดาร์ ต้องยกระบบแพงขึ้นมา ต้องใช้กระสุนราคาแพงเพื่อรับมือกับสิ่งที่ถูกกว่าหลายเท่า นี่คือการบังคับให้ศัตรูเลือกระหว่างปล่อยผ่าน หรือจ่ายแพงทุกครั้งที่ต้องป้องกันตัวเอง และเมื่อการป้องกันมีต้นทุนสูง ความคิดจะเปลี่ยนจากอยากเสี่ยง มาเป็นอยากหลีกเลี่ยง สำหรับไทย บทเรียนไม่ได้แปลว่าเราต้องเลียนแบบทุกอย่าง แต่มันชี้ให้เห็นแก่นว่า ความปลอดภัยในยุคนี้คือความสามารถผลิตได้เอง ซ่อมได้เอง และเพิ่มจำนวนได้เร็วเมื่อจำเป็น ไทยมีฐานเทคโนโลยีโดรนพลเรือนอยู่แล้ว มีภาคเกษตรที่ใช้โดรนจริง มีคนที่เข้าใจระบบบิน ระบบสื่อสาร และการควบคุม ถ้ารัฐสร้างกติกาที่ชัด โครงการที่โปร่งใส และการทดสอบที่จริงจัง เราสามารถพัฒนาความสามารถด้านการเฝ้าระวัง การคุ้มครองพื้นที่สำคัญ และการยับยั้ง โดยไม่ต้องผูกชีวิตกับของที่ถูกล็อก และอีกด้านที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการป้องกันโดรนต้องเปลี่ยนด้วย มันไม่ใช่แค่ซื้อระบบมายืนโชว์ แต่ต้องฝึกใช้จริง ทดสอบจริง มีทางเลือกมากกว่าหนึ่งวิธี เพราะถ้าคุณสร้างความได้เปรียบด้วยสิ่งที่คุณทำเองได้ ศัตรูจะไม่สามารถตัดลมหายใจคุณด้วยการคว่ำบาตรได้ง่ายๆอีกต่อไป อีกบทเรียนที่อิหร่านย้ำด้วยความเจ็บปวดคือ อย่าเก็บลมหายใจทั้งหมดไว้ในจุดเดียว ในยุคที่ดาวเทียมมองเห็นได้แทบทุกอย่าง ฐานทัพที่อยู่ที่เดิม คลังแสงที่กองรวมกัน ลานบินที่เป็นเส้นตรงสวยงาม ทั้งหมดคือ แผนที่สำเร็จรูปที่ศัตรูไม่ต้องเสียเวลาค้นหา ปัญหาไม่ใช่แค่ว่ามันอาจถูกยิง ปัญหาคือ ถ้าวันหนึ่งความขัดแย้งปะทุ คุณอาจสูญเสียศักยภาพตั้งแต่นาทีแรก แล้วไม่มีเวลาฟื้น ถ้าคลังอะไหล่ถูกทำลาย คุณซ่อมไม่ได้ ถ้าศูนย์ซ่อมถูกปิด คุณฟื้นไม่ทัน และถ้าจุดบัญชาการถูกตัด คุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรสั่งอะไรต่อ นี่คือเหตุผลที่อิหร่านทำให้แนวคิดกระจายความเสี่ยง กลายเป็นวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่เทคนิค เขาไม่ได้ซ่อนเพื่ออวดความลับ แต่ซ่อนเพื่ออยู่รอดจากการโจมตีที่วัดผลด้วยความเร็ว สำหรับไทย เรามีภูมิประเทศที่ซับซ้อน มีป่า มีเขา มีทางแยกมากมาย จุดแข็งจะกลายเป็นเกราะได้ ถ้าเราใช้ถูกทาง กระจายคลังอะไหล่ กระจายจุดซ่อม สร้างหน่วยเคลื่อนที่ที่ย้ายได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง ใช้การพราง ใช้แผนสำรองหลายชั้น คุณไม่จำเป็นต้องขุดอุโมงค์ทั้งประเทศ แต่คุณต้องทำให้ศัตรูเดาไม่ออกว่า จุดเดียวที่เขาทำลายแล้ว ไทยจะหยุดหายใจ อยู่ตรงไหน อิหร่านสอนบทเรียนที่หลายประเทศไม่กล้าพูดตรงๆว่า ในวันที่วิกฤตมาจริง พันธมิตรบนกระดาษอาจเบากว่าลม สนธิสัญญาที่เคยดูแข็งแรงอาจกลายเป็นความเงียบ ถ้าผลประโยชน์ไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ฝากชีวิตไว้กับคำว่ามิตรแบบเดียว เขาสร้างเครือข่ายที่ซ้อนกันหลายชั้น บางชั้นคือเศรษฐกิจ บางชั้นคือเทคโนโลยี บางชั้นคือช่องทางที่ไม่ต้องประกาศต่อสาธารณะ เป้าหมายไม่ใช่เพื่อยั่วยุโลก แต่เพื่อให้ไม่มีใครกล้าตัดเขาออกจนหมดลมหายใจ คำเตือนที่ส่งมาถึงไทยคือ อย่าเลือกข้างแบบสุดโต่งจนกลายเป็นหมากของใคร ไทยมีจุดแข็งสำคัญคือสถานะในอาเซียน ความเป็นศูนย์กลางการค้า การขนส่ง และห่วงโซ่การผลิตของภูมิภาค ถ้าเราบริหารให้ดี โลกยังต้องใช้ไทย และเมื่อโลกยังต้องใช้ไทย การกดดันจะมีต้นทุนสูงขึ้นสำหรับคนที่คิดจะบีบเรา สิ่งที่ต้องทำคือสร้างความร่วมมือให้หลากหลาย และใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่เซ็นเอกสาร แต่คือซ่อมร่วม แลกเปลี่ยนความรู้ ทำโครงการร่วมที่ทำให้เราได้ทักษะ ได้มาตรฐาน และได้ทางเลือกมากกว่าหนึ่งทาง สร้างสมดุลจนไม่มีใครมั่นใจว่า ถ้าตัดไทยออก เขาจะได้อะไร มากกว่าที่จะเสีย ในโลกที่กติกาเปลี่ยนทุกปี อำนาจต่อรองที่ดีที่สุดคือทำให้ตัวเองกลายเป็นความจำเป็น ไม่ใช่เป้าหมาย ถ้าจะสรุปสิ่งที่อิหร่านพยายามฝากไว้ ให้ไทยก่อนพายุมาถึง มันไม่ใช่คำขู่ และไม่ใช่คำสอนจากคนไกล แต่มันคือแผนเอาตัวรอดของคนที่เคยถูกปิดประตูทุกบานจริงๆ เขาบอกว่าในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้า โลกจะใช้การคว่ำบาตรและสงครามเงียบมากขึ้น ไม่ได้ยิงก่อน แต่จะล็อกก่อน จะตัดก่อน และถ้าระบบของคุณพึ่งพากุญแจที่คนอื่นถือ คุณอาจแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มรบ สำหรับไทย บทเรียนนี้แปลเป็นแผนที่จับต้องได้ เริ่มจากการทำแผนที่ความพึ่งพาแบบตรงไปตรงมา ว่าระบบไหนต้องใช้ชิ้นส่วนอะไร ต้องพึ่งการอัปเดตจากที่ไหน ถ้าถูกตัดจะหยุดภายในกี่วัน จากนั้นสร้างศูนย์ซ่อมลึกและสายการผลิตอะไหล่วิกฤตในประเทศ โดยจับมือกับเอกชน และมหาวิทยาลัยให้เป็นโครงการต่อเนื่อง ไม่ใช่โครงการปีต่อปีที่จบพร้อมงบ ต่อมาคือชั้นซอฟต์แวร์และความปลอดภัย ไซเบอร์แบบอธิปไตย อย่างน้อยในส่วนที่ควบคุมการสื่อสาร การอัปเดต และการยืนยันตัวตนของระบบ เพื่อให้ไม่มีใครดับหน้าจอเราได้จากระยะไกล พร้อมกันนั้นต้องปรับโครงสร้างกำลังรบให้กระจายได้ ซ่อมได้ เคลื่อนที่ได้ และเพิ่มจำนวนได้เร็วในสิ่งที่ใช้จริง เช่น โดรนเฝ้าระวัง ระบบป้องกันโดรน และการฝึกใช้งานที่ทดสอบจริง ไม่ใช่แค่มีไว้โชว์ และสุดท้ายคือการสร้างพลังต่อรองผ่านเครือข่ายความร่วมมือที่หลากหลาย ทำให้โลกยังต้องใช้ไทย ทำให้การบีบเราเป็นเรื่องที่มีต้นทุนสูงสำหรับใครก็ตาม เมื่อถึงวันที่โลกปิดประตู คำถามจะเหลือเพียงว่า ไทยจะเปิดประตูของตัวเองได้หรือไม่ และถ้าต้องเริ่มวันนี้ คุณคิดว่าไทยควรเริ่มจากจุดไหนก่อน ระหว่างการซื้ออาวุธรุ่นใหม่เพิ่มอีกชิ้น หรือการลงทุนให้เราซ่อมเองได้ ผลิตชิ้นส่วนสำคัญเองได้ และถือกุญแจของตัวเองให้แน่นที่สุด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากชวนคุณช่วยกันคิดจริง ๆ ว่า ไทยควรเริ่มจากจุดไหนก่อน ระหว่างการซื้อของใหม่ที่แพงกว่าเดิม หรือการลงทุนให้เราซ่อมเองได้ ผลิตชิ้นส่วนวิกฤตเองได้ และถือกุญแจของระบบไว้ในมือเรา คุณเคยเห็นตัวอย่างประเทศไหนที่ทำเรื่องนี้สำเร็จไหม หรือ คุณคิดว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของไทยคืออะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมอยากอ่านทุกความเห็น เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกองทัพ แต่มันคือเรื่องความมั่นคงของชีวิตจริงในวันที่โลกเปลี่ยนกติกาเร็วขึ้นทุกปี ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้ช่วยให้มองภาพชัดขึ้น ฝากกดไลค์ แชร์ให้คนที่สนใจเรื่องความมั่นคงได้ฟัง และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป เพราะครั้งหน้าเราอาจไม่ได้คุยแค่เรื่องอาวุธ แต่จะเจาะลึกว่า กติกาใหม่ของโลกกำลังใช้วิธีไหนกำหนดชะตาของประเทศขนาดกลางแบบไทย